Meanwhile, back in the lowlands, a few moments later.
วันนี้ เรา มาลาวอร์ดกับ หมอต้นไม้นะคะ ดูชุดลาวอร์ดของนาง สบายๆเป็นคุณลุงมาเชียว
ให้โยนด้วย
ขยโยขยโย
เซอร์ไพรส์ไงเกิส
เซอร์ไพรส์ป๊าป๊าพรุ่งนี้ครบรอบวันแต่งงานอีกวัน
โอ
เป็นวันครบ้รอบจดทะเบียนสมรสของเรา1 ปี
มันมีการห่วงลิปสติกด้วยแฮะ แมวก็อยากมีส่วนร่วมแฮะ เอามาหอมแมว มันยัง เหนียว
นี่ก็อยากถ่าย เขารอป๊าป๊าใส่ชุดเหลืองแล้วก็ถ่ายรูป ชุบชุบ
เรามาแอบดูกันนะครับว่าช่วงวันเกิดภรรยาเขาทำอะไรในห้องรองเท้า เขาค้นหารองเท้า
นี่คือ ห้างสรรพสินค้ารองเท้าของสามีล้วนๆเลย
สามีเลยทั้งพ่อ
สนใจคู่ไหนคะ F ได้เลยนะคะสนใจคู่ไหน F ได้เลย
เอฟบ้านตัวสิ เพิ่งไปตัดผมมาใหม่
อยากจะบอกว่า สามีหน้าเด็กมาก ฉันหน้าเริ่มจะไปแล้วแย่จัง
ผมอายุ 36แล้วนะครับ
ฉันอายุเท่าไหร่นะ
18ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีคำครับ หม้อทอดไฟฟ้า ที่เราเพิ่งถอยมาใหม่ ยี่ห้อออโต้ ในราคา ช่วงเซลล์จำไม่ได้แล้วกี่บาทน่าจะ ประมาณ1,000 กว่าบาท วันนี้จะทำของกินว่างของกินเล่น วันเกิดแม่ พ่อกำลังอาบน้ำ ฮะทุกคนหายไปหมดเลย แมว วันเกิดใครเอ่ย
วันเกิดเขาเอง วันเกิดออแอเอง
อธิษฐานสิคะคนสวย
ปีนี้ขอให้ ครอบครัว มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยหาเงินได้เยอะๆแล้วก็ขอให้ได้เรียนต่อ เย้
มา
แล้วก็ขอให้พี่ต้นรักพี่ต้นหลง
หลงจะตายอยู่แล้วเกิร์ส
เยี่ยม ปีนี้ ก็ ขออะไรดี ไม่ขออะไรแหละ เพราะว่าได้ทุกอย่าง
แม่เดินมาเข้ากล่อง
แล้วก็ จึม ขอให้พี่ต้นมีความสุขเยอะๆเยอะๆเยอะๆเล
ขอให้อ้อยมีความสุขด้วยกราบ
ย เย้
ความสุขของต้นคือความสุขของป่ากู
เป่าได้ยัง
เป่าได้เลยกราบ Happy birthday to you กราบ
ขอบคุณครับ
งึมงึมงึม